สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็เป็นปืน blank gun อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เรายังไม่ได้ถ่ายรีวิว เก็บไว้เป็นผลงานนะครับ ก็คือ ปกติเราทำรีวิวก็เป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เอามาถ่ายรวมๆกัน แล้วก็บรรยายให้ฟังว่ามันเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ วันนี้ก็แยกคลิปวิดีโอมาให้อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับตัวนี้เป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง Springfield นะครับ มีสองสีลำกล้อง ห้า นิ้วจะมี สอง สีนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นลำกล้อง สี่ นิ้วจะมี สาม สี สอง สีที่มีก็คือมีสีเงิน silver นะครับ แล้วก็สี บี เค หรือสี black สีดำสองสี แต่ถ้าเป็นลำกล้อง สี่ นิ้วจะมีสีเงินนะครับ silver สีดำนะครับ black แล้วก็สีไททันนะครับแต่วันนี้มี สอง สี ในโมเดล Springfield นี้ในรุ่นของไททันสี่นิ้วเราเพิ่งทำรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูได้นะครับ เป็น เอ็ม เค นะครับ เอ็ม เค เอ็ม เค สี่ ตัว เอ็ม เค ร่องนิ้วนะฮะ แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งร้อย ปีนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ Springfield สีดำนะครับ ตัวนี้เป็น Springfield นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โมเดล เอ หนึ่ง นะครับ สีเงินนะครับ มีสองสีนะครับ ห้า นิ้วนะฮะ เดี๋ยวออกมาให้เพื่อนๆชมก่อน จากโรงงานมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ในกล่องมาก็จะมีปืน หนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีนนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง โมเดลก็จะมีไดอะแกรมอยู่นะครับ ส่วนประกอบของปืนต่างๆนะครับ วิธีการใช้งานวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้าคู่มือก็จะบอกขนาดน้ำหนักอยู่นะครับ แล้วก็มีข้างล่างนี้จะเป็นแมกกาซีนที่บรรจุเก้าบวกหนึ่งนะครับ วิธีการบวกหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ชม เอ่อ จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สีดำ ตัวนี้สีเงินนะครับ สีเงินเงาหรือว่าสี silver นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงก่อนนะครับ เอากล่องลงก่อน เพื่อนไหนที่ชมรีวิวแล้วชอบนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะ เพื่อนๆสามารถทักข้อความทาง Facebook ทาง ไลน์ แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวปืนนี้เราขายอยู่ที่หน้าร้านตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองสีนี้ราคาเท่ากันนะครับ ปืนราคา แปดพันห้าร้อย บาท ตัวลูกกระสุนปืน หนึ่ง กล่องนะครับ หนึ่งกล่องจะมี ห้าสิบ นัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกค่อนข้างแรงนะครับ ลูก สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยี่ห้อบุกตินะครับ จากตุรกีนะครับ ลูกปืนพวกนี้ก็นำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ เป็นลูกกระสุนปืนที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับ ลูกปืนแบงกัน จะเป็นลูกลักษณะแบบนี้นะครับ ไอจุกสีเขียวๆที่เพื่อนๆเห็น จุกสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกที่ป้องกันดินปืนข้างในหลุดออกมานะครับ แล้วก็ป้องกันความชื้นที่อยู่ข้างนอกเข้าไปนะครับ ลูกที่ยิงออกไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ อ่า นี่ยิงแล้วนะครับ ยิงแล้วก็จะอย่างนี้ครับ ยิงแล้วก็จะดำๆนิดนึงนะ ก็คือเวลายิงนะครับ สิ่งที่ออกจากทางปากกระบอกปืนตัวนี้ จะมีแต่ประกายไฟออกไป เหมือนกับเรายิงปืนจริงทุกอย่างนะครับ มีการถอยนะฮะ มีการถอย blowback นะครับของสไลด์นะฮะ มีลูกกระสุนที่ยิงแล้วตัวนี้ดีดปอกคัดออกมานะครับ แต่ ไม่มีหัวกระสุนหลุดออกมาจากทางปากกระบอกปืนไม่มีนะฮะ เพราะว่าตัวปืนข้างหน้านี้มีแฟลชนะครับ มีตัวจุกอุดเพื่อป้องกันไอ ตัวนี้ครับพลาสติกเขียวๆนี้เล็ดลอดหรือหลุดออกมา นอกจากมีจุกเพิ่มแรงดันตัวนี้แล้วนะครับ ในลำกล้องของตัวปืน blank gun นะครับ ในลำกล้องของตัวปืน blank gun ตัวนี้ จะมีก้านเหล็กถักอยู่นะครับ เพื่อเป็นจุก safety ให้อีกทีหนึ่ง อันนั้นจะเป็นเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงนะครับ เพราะว่าปืน blank gun รูปร่างหน้าตาส่วนประกอบของตัวปืนทุกอย่างจะคล้ายคลึงกับ ปืนจริงนะครับ แต่ปืน blank gun เนี่ยในไทยนิยมเป็นปืนที่แรกๆนะฮะที่เข้ามาในไทยก็ เป็นปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครนะครับ แล้วก็แสดงหนังตอนแรกนะฮะ แต่เมื่อประมาณสัก สองปีที่แล้วเนี่ยราคาปืน blank gun เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ บางกระบอกจนถึง สองหมื่น เลยนะฮะ สองถึงสามหมื่น เลย ณ ปัจจุบันนี้ราคาปืนหลักพันถือว่าจับต้องได้นะฮะ เพราะว่าถูกนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าปืน blank gun เนี่ยทดสอบแล้วไม่สามารถทำร้ายใครได้นะครับ ไม่สามารถฆ่าคนตาย ไม่สามารถยิงออกไปแล้วทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บนะครับ ดังนั้นปืน blank gun ก็จัด อยู่ในประเภทหมวดหมู่ของสิ่งเทียมอาวุธนะครับ วิธีการ reload ก็อย่างที่ช่างยนต์กำลังทำให้ดูนี้นะครับ โหลดเข้าไป เต็มที่นะครับนี่ฮะ บรรจุได้เก้านัดนะครับหนึ่ง magazine บรรจุได้เก้านัด คำว่าบวกหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกค้างไว้ก็คือบวกหนึ่งก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ขึ้นข้างหลัง อ่า แล้วก็ save แม็กออก บวกเข้าไปหนึ่งนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปอีกนัดหนึ่ง อันนี้ก็คือความหมายของ เก้าบวกหนึ่งนะครับ อ่า ขออนุญาตกด save นะฮะ แล้วเคลียร์ออก อ่า เคลียร์ลูกปืนออกก่อนนะครับ อ่า ตัวปืน blank gun สวยๆอย่างนี้นะ ก็ลองซูมดูใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆ ลูกปืน blank gun เป็นลูกปืนที่ผลิตมาโดยใช้ดินดินขับที่เป็นพวกดินดินดำหรือดินเทานะครับ มันจะเป็นประเภทของ ดินวัตถุระเบิด อ่า มันไม่ใช่ดินปืนจริงนะครับ มันเป็นดินดินดินดำหรือดินเทาครับ หรือว่าดิน เขาเรียกว่า ผู้ระเบิด อ่า ดินผู้ระเบิด ดินแรงดันต่ำ อ่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ จากข้อมูลจากโรงงานนะครับ เป็นดินแรงดันต่ำนะฮะ Springfield รุ่นนี้นะครับ จะคล้ายๆกับ อ่า มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่เราทำรีวิวไปที่ที่แล้วนะ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ตัวร้อยปี ตัวนี้จะเป็นหมุดทองนะครับ แต่ตัวนี้โลโก้ของ Springfield เนี่ยจะยิงเลเซอร์ล่องลึกลงไปที่ไม้นะครับ แล้วก็ลาย grip ก็จะเป็นลายข้าวหลามตัดสวยๆนะครับ แต่นี่จะเป็นโลโก้ของ Springfield Armory นะฮะ โมเดลของตัวปืนก็ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง จุดสี่ห้า นะครับ by KUZEY ไกเป็นไกแบบ ไกแต่งคล้ายๆกับไกของ Kimber นะฮะ มี safe สำหรับคนนะครับขออนุญาตนะ มี safe สำหรับคนที่ถนัดมือขวานะครับ ขึ้น safe ได้นะฮะแล้วก็ คนที่ถนัดมือซ้ายนะครับ ก็ขึ้น safe ได้นะครับ ยิงซ้ายก็ ขึ้น safe เล่น safe ได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้มีหลังอ่อน นะครับ cylinder หลังอ่อนที่ค่อนข้าง grip ได้ค่อนข้างสูงนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัว ของระบบ safety ของปืนนะครับ ขึ้นคันลังนกทำงานลักษณะแบบนี้ขึ้น safe กดไกไม่ทำงานนะครับปลด safe ลง ยิง นะครับ กดไกโดยที่ไม่กดหลังอ่อน นกสับไม่ทำงานนะครับ ก็ถือว่าเป็น safety จุดหนึ่ง นะครับ เวลาเราจะยิงเราต้อง grip ให้แน่นแล้วจับ แล้วกดไกอย่างนี้นะครับ ถึงจะสมบูรณ์ของระบบปืน frame ปืนทำมาค่อนข้างหนานะครับ มี checker ด้านหน้านะครับสำหรับคนที่ขึ้นสไลด์แบบแบบนี้นะฮะกับคนที่จับสไลด์แล้วขึ้นจากด้านหลัง นะครับโลโก้ฝั่งนี้ค่อนข้างสวยนะครับ Springfield Armory นะมีโลโก้ของ Springfield อยู่นะครับทั้งสีดำและสีเงินนะครับ สีดำก็ดุดัน ค่อนข้างสวยงามนะครับ ทีนี้ตัวปืนเนี่ยอยากบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ใครที่มีปืนรุ่นนี้แล้วนะครับ ใครที่มีปืนรุ่นนี้แล้ว บางทีเรายิงไปเนี่ย ไอตัวจุก เพิ่มแรงดันที่อยู่ตรงปากกระบอกเนี่ยมันชอบไหลออกมานะครับบางทียิงไปมันก็ อาจจะหลุดออกมาบ้างไหลออกมาบ้าง ดังนั้นจะแนะนำว่า อย่างเงี้ยโรงงานผมแกะกล่องใหม่มาโรงงานก็แค่ใส่มา อาจจะใส่มาไม่แน่นนะครับ ถ้ายิงแล้วเราต้องการให้สไลด์ของปืนถอยหนักๆนะครับ ให้เราขัน แบบนี้นะครับ ขันขันจุกตัวนี้เข้าไปให้สุด นะครับ ก็จะ เพิ่มแรงดันเวลายิงสไลด์ก็จะเตะหนักขึ้นนะครับ สไลด์ปืนก็จะเตะหนักขึ้น อ่านี่คือจุกเพิ่มแรงดันนะครับ แล้วถ้าถอดออกล่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเค ถอดออกได้ยิงได้นะครับ ยิงได้นัดเดียวนะครับสไลด์ปืนไม่ถอย ลูกกระสุนปืน ไม่ดีดออก เอาง่ายๆว่ามันถอยไม่สุด เคยมีคนถอดออกแล้วก็ยิงแล้วปืนมีปัญหาก็โทรเข้ามาทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าไปถอดจุกตัวนี้ออกหรือเปล่า สไลด์ปืนถอยครึ่งเดียวนะครับมันจะถอยมันจะถอยแค่นี้อ่าถอยแค่นี้นะครับ เวลายิงถ้าถอดจุกตัวนี้ออกนะ ดังนั้นถ้าเกิดเราขันไปสุดมันก็จะเตะหนักขึ้นนะครับ ถอยให้สุดตามตำแหน่งของเขาแล้วก็จะบอกก็จะดีดออกอ่ะต่อไปจะบอกวิธีการแกะง่าย ๆ นะครับตัวนี้ อ่าวิธีการแกะ ทำความสะอาดตรงแรมกระสุน ปืนตัวนี้ทำความสะอาดโดยใช้น้ำมันโซแนกได้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ได้นะครับ ซิลิโคนหล่อลื่นได้นะ วิธีการถอดง่ายๆนะฮะ ก็อ่ะ คลายทั้งหมดแบบนี้นะครับ เหนี่ยวไกทุกอย่างปืนอยู่ในสภาพปกติถอดแมกกาซีนออกนะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหม กด guide rod นะครับ แล้วบิด บิดปุ๊บ แล้ว ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ บิด ยก บิดปุ๊บ บิด สี่สิบห้า องศานะ แล้วยกออกมา นิ้วยังกดตัวนี้อยู่นะครับ บูทลำกล้องนะฮะ ค่อยๆปล่อยนะครับ อ่ะ ครับ นี่ครับ จะมี บูท ตัวบูทสปริงหน้านะครับ guide rod นะมีแค่นี้นะ แล้ว ง้างนกครับ ง้างนกนิดนึง ดัน ดันมานะครับ นี่ฮะ ให้ตัว คันค้างสไลด์นะครับ ตรงในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งค้างสไลด์ใช่ไหมครับ แต่ให้ดันมาให้ตรงกับตำแหน่งที่ถอดนะ marking ตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ออก เห็นไหมฮะ กดตรงนี้ปุ๊บเขาโผล่มาแล้วดึงออก ดึงถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลังนะฮะ ดึงถอยหลังแล้วยกขึ้น ขออนุญาตนะ ดึงถอยหลังยกขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า นี้ ที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ อันนี้เป็นตัวยันคันค้างสไลด์นะครับ มันจะใส่อยู่หลัง guide rod นะครับ อ่ะ หลุดออกมาด้วยนะครับ หมดละไม่มีอะไร อันนี้เป็นสไลด์นะครับ สไลด์ปืนเฟรมบนค่อนข้างหนานะครับ เฟรมบนค่อนข้างหนา มีระบบเข็มคล้ายๆกับปืนจริงนะครับ เข็มแทงชนวน อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปืนจริงเนี่ยลำกล้องมันจะติดกับสไลด์ แต่ปืน blank gun เขาออกแบบมาเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลง ดังนั้นตัวลำกล้องจะติดกับเฟรมล่างปืน ซึ่งไม่สามารถเอาไปดัดแปลงอะไรได้เลยนะครับ เพราะในนี้จะมี อย่างที่บอกครับ จะมีเหล็กก้านถักอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะเจอเหล็กก้านยาวๆถักอยู่ จุกอยู่ตรงนั้น กล้องมองเห็นนะฮะ ไม่ค่อยเห็นเหรอ อีกทีนึง อย่างนี้เห็นไหมอ่า อย่างนี้เห็นนะฮะ เห็น อ่า โอเคครับ อันนี้ก็คือแกะให้ดูนะครับ ว่าไม่มีการเอาไปดัดแปลงนะครับ ก็ผู้ที่ครอบครองหรือผู้ที่จะเล่นได้นี้ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ใช้หมายเลข สิบสาม หลักบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ ลงหมายเลขวันที่ซื้อและลงหมายเลขปืนไว้ที่ร้านด้วยนะครับ ก็เป็นระเบียบของพี่ๆทางกรมการปกครองขอไว้นะครับ ระบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปวิธีการทำความสะอาด ใช้น้ำมันล้างปืนแบบนี้นะครับ จะดีหน่อยนะครับ เป็นน้ำมันล้างปืนอย่างนี้นะครับ ฉีดทำความสะอาดล้างเขม่านะครับ แล้วก็ใช้ผ้าที่เขาแถมมาเนี่ย เช็ดเช็ดเช็ดตามแรม แต่ถ้าเน้นก็เน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรายิงไปแล้ว ยิงไปแล้วตรงแรมกระสุนตรงนี้มันจะมีเขม่าเกิดขึ้น ถ้าเกิดมันเกาะเยอะๆหรือเกาะหนาๆ เวลาลูกกระสุนยิงปั้งมันเกิดการระเบิด มันพอดินปืนมันเยอะ อ่า เขม่ามันเยอะมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับ มันก็จะไม่ค่อยคัดออก ดังนั้นก็เน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ เน้นตรงปาก ตรงนี้นิดนึง ปากแรม ภายในลำกล้องปล่อยได้เลยครับ เราล้างไม่ได้แล้ว เราก็อาจจะใช้น้ำมันฉีดอัด เดี๋ยวเขม่าก็จะออกจากทางปากกระบอกนะครับ มีแค่นี้นะ อ่ะ โอเค วิธีการประกอบกลับนะครับ ง่ายๆเลย เอาตัวบูทไกด์รอดใส่เข้ามาก่อน ใส่แบบนี้นะฮะ เอาตัววงกลมลงข้างล่างนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เข้าที่ เข้าที่ เข้าที่แล้วนะ อ่ะ ใส่สไลด์กลับครับ แบบนี้ แล้วก็ดันกลับ ทำย้อนกันครับ ใส่ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้มันจะยากนิดนึงครับ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงสลักตัวนี้นะครับ เราก็ต้องอาจจะหา หาอะไรมาช่วยดันนะครับ ช่วยดันแบบนี้ เดี๋ยวนะฮะ ขอเปลี่ยนเป็นไขควงตัวเล็กๆนิดนึง นะครับ กดตัวนี้เข้าไป อ่านี่นะครับ ลงแล้ว กดเข้าไป ดึงกลับครับ เหนี่ยวไกเอาก้านเหล็กใส่เข้าไปก่อน ให้ตรงตำแหน่งนะฮะ โอเค ใส่บูทใส่บูทกลับนะครับ เอาบูทวางลงตรงตำแหน่งนะครับ แล้วหมุน อันนี้อาจจะ <laughs> มือไม่แข็งพอ ขอขอโทษด้วย เอาบูทใส่เข้าไปนะครับ วางลงไปปุ๊บ ใช้ไขควงตัวเล็กนะครับ กดไว้นิดนึงนะครับ แล้วบิด บิดให้มันพ้น นี่ครับ บิดให้มันพ้นเหลี่ยม อย่างนี้ครับ เรียบร้อย โอเคครับ มีแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกัน คลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตมาที่หูฟังนิดนึง นี่เป็นหูฟังขายของนี่นะฮะ หูฟังตัดเสียงยี่ห้อ เอียมอ นะครับสำหรับนักกีฬา ยิงปืน ไอ พี เอส ซี ไอ พี ดี เอ ก็ใช้ตัวนี้กันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะราคามันไม่แพงนะครับ อันนี้เราขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ มีสามสี มีสีสีดำนะครับ สีเทา สีทรายนะครับ ตัวนี้ ใช้ถ่าน นี่ของใหม่นะครับ ใช้ถ่านแบบถ่าน สาม เอ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี แจ็ค ต่อสำหรับต่อ คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าต่อกับซับเบลต่อกับ หูฟังต่อกับมือถือได้นะครับ ฟังเพลงได้ ดูหนังฟังเพลงได้ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ บิด ผมจะยิงทดสอบตัวนี้ผมขออนุญาตใส่หูฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหูจะอื้อ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ใส่แล้วบิด งานค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ ปึ๊บ โอเค วิธีการใช้นะครับ ใส่ถ่านเสร็จปุ๊บ ก็เปิดนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ่า ใส่เข้ามา กดนะครับ ค้างไว้ประมาณสามวิ เสียงมันจะดังติ๊ด ทีนี้มันจะมีตัวบวกกับตัวลบนะครับ เราก็กดบวก ทีนี้กดบวกนะครับ จะปรับ มันจะจะมีเสียงเกิดขึ้น อ่าครับ ก็เพิ่มเสียงให้สุดนะครับ ถ้าเกิดเรา ต้องการฟัง ถ้าเราถ้าเกิดเราต้องการฟังเสียงพูดของเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเรานะครับ เวลาเรายิงปืนในสนามอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องการให้มันกรองเสียงพูดให้มันดังก็เปิดเพิ่ม นะครับ แต่เสียงหูฟังตัวนี้จะดีอย่างนึงคือเวลาเรายิงปืนเสียงมันจะตัด คืออย่างนี้เวลาเราผมตบปืนเนี่ยเสียงมันก็จะเบาเบานะครับ นี่คือหูฟังตัดเสียงนะครับ โอเค เรามาทดสอบแบงก์กันนะครับ กลับมาที่เรื่องของแบงก์กัน เมื่อกี้ผม ใส่เข้าไปในตัวปืนนี้ ในแม็กนี้ เก้านัดนะครับ แล้วก็ทำการบวกหนึ่งให้ชมแล้วที่ต้นคลิป แล้วก็เดี๋ยว เรา เรายิงสัก ผมจะขออนุญาตยิงสักสามนัดนะครับสามนัดเพื่อให้เห็น flashbang หรือประกายไฟที่ออกปากกระบอกนะครับ เป็นการทดสอบให้ชมเท่านั้นนะครับ ก็รีวิวอย่างละเอียดนะตอนนี้ อ่ะ สามนัดนะครับ ทดสอบ ทดสอบสีอะไรดี สีดำเนาะ สีดำดีกว่า ลูกกระสุนจะดีดออกจากทางนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ปากกระบอกจะมีประกายไฟออกมานะครับ ขออนุญาตนะขึ้นสไลด์นะครับ ปืนบรรจุพร้อมยิงนะฮะ safe ขึ้น safe นะฮะ เหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะครับ กด safe ลง ทดสอบ blank gun นะครับ สามนัด หนึ่ง สอง โอเคนะครับ สามนัด เนื่องจากเป็นปืนใหม่นะครับ อาจจะ สไลด์อาจจะยังไม่ค้างนะฮะ ขออนุญาตหล่อลื่นนิดนึง ลืมใส่ซิลิโคนหล่อลื่นให้เลย โอเค ขอทดสอบอีกหนึ่งนัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่แม็กนะครับ ที่ไม่ค้างเลยนะฮะ ขอลองดูแม็กนี้นะ อ่านี่ค้าง ที่ไม่ค้างเมื่อกี้อาจจะเป็นที่ลิ้นแม็กตัวนี้นะครับ ลิ้นแม็กตัวนี้ไม่ทำการดัน ดันตัวคันค้างสไลด์นะครับ แต่ลิ้นแม็กอันนี้ดัน อย่างใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ดึง อ่า ไม่ให้ค้างนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอีกแม็กหนึ่งดู แม็กนี้มันเหมือนฟิตๆนะ ขออีกที ขออีกที โอเค เป็นที่แม็กนะครับ แม็กนี้ค้างปกติ ทุกกระบอกที่ มีการออเดอร์เข้ามาที่ร้านนะครับ เราจะทำการรีวิวทดสอบก่อนที่จะมีการจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ ก็อย่างกระบอกนี้ถ้าเจอปัญหาในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพื่อนๆจะได้รู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่อย่างนี้เซตนี้แม็กนี้กับปืนนี้โอเค ปกติดียิงและส่งได้นะครับ แต่แม็กนี้ถ้ามีปัญหาเราก็ทำการส่งเคลมหรือส่งคืนนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวแม็กนะครับ แต่ตอนนี้ใส่แม็กอีกอันนึงสลับกันแล้วหายนะครับ อาการยิงสไลด์ค้างลูกค้างปกติ นะครับอ่ะขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชมรีวิวนี้แล้วเข้าใจแล้วก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับรีวิววันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อนกับ Springfield เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ